สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเอกธนกร
ตอนนั้นพอตู้มหน้า เอส ซี บี ตรงอเวนิวปุ๊บเนี่ย ต่างคนต่างวิ่งหลบเราก็ไม่คิดนะว่ามือระเบิดจะอยู่อยู่ในเฟรมของเราแล้วพอไปไล่ย้อนดูหรือที่ตำรวจย้อนหรือคนในโซเชียลย้อนอ่ะเออก็เดินเข้ามาตั้งแต่เราก่อนจะเริ่มไลฟ์ด้วยซ้ำก็อาจจะเป็นจังหวะ แล้วก็ใช้เป็นพยานหลักฐานได้มันก็มันก็เป็นภาพที่ เป็นไปตามข้อเท็จจริงแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าตอนที่โดนระเบิดก็ตกใจนะครับหมายถึงตอนระเบิดลงก็ตกใจ ผมรายงานอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็วิ่งกระจายกันออกไปช่างภาพก็วิ่งกระจายออกไปอีกอีกมุมหนึ่งจนกระทั่งเราก็ เราก็มองหากันแล้วก็ตั้งหลักได้ก็เริ่มกลับมารายงานข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ให้คุณผู้ชมทราบก่อนหน้านี้นะครับด้านหลังของผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือจุดที่อยู่บริเวณศาลพระภูมิเนี่ยครับที่เรารายงานกันอยู่ก่อนหน้านี้สองคน
ผมยืนอยู่ สองคนเนี่ย
ตอนนั้นมันก็ชุลมุนอยู่พอสมควรเพราะว่าพอเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนั้นปุ๊บ
แล้วก็มีช่างภาพ ช่วย ช่วย
ในพื้นที่ตรงนั้นมันมันมั่วไปหมด
ที่เราไลฟ์
มันมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรือไม่รู้ว่าที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยคือผู้ ก่อเหตุหรือว่าผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บการรายงานข่าวก็ยากครับ ก็ต้องใช้ภาษาที่ระมัดระวังในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลตัวเองไปพร้อมกันด้วย
นัดหมายการชุมนุมที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่
ที่สำคัญก็คือว่ามันเหมือนเรากลายเป็น
สำนักงานใหญ่นะครับ
ผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์
สั้นแบบเข้าใจง่าย
เพราะว่าวันนั้นเนี่ย
สำนักงานใหญ่
ผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่เริ่มทยอยกลับกันไปหมดแล้วแล้วผมอยู่น่าจะเป็นทีมท้ายๆตอนนั้น
แยกมีนา ครับ นะครับก็มีการชุมนุมมาตั้งแต่บ่ายสาม
เพราะว่า สัมภาษณ์แหล่งข่าวอีกคนหนึ่งอยู่แล้วก็จะมาไลฟ์สรุป
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือการกระทำแต่เมื่อวาน
ตอนนั้นก็มี ซี เอ็น เอ็น เข้ามาขอสัมภาษณ์เรา
แยกก่อน
มีไทยรัฐขอสัมภาษณ์เราในฐานะสื่อที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้า เมื่อวานด้วยซ้ำ
ตอนนั้นก็คุยกันว่า ก็ให้ได้เท่าที่เราเราเห็นแฟกต์เห็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันไม่ official หรือไม่ได้ไม่ได้ proof อะเราก็ เราก็ตั้งข้อสังเกตเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนั้นก็ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ถือว่าได้ใช้ skill สื่อเยอะมากอยู่พอสมควรครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณสามย่าน
จนกระทั่งมันมาเมื่อ
ก็
วันที่มีการสลายการชุมนุมกันที่สามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหมฮะ
ข้าง เที่ยง ครับเวลา ตำรวจ
ผมก็ไปอยู่ที่
ประกาศให้
หน้าอาคารจามจุรี
ที่บริเวณหน้าสามย่านมิตรทาวน์นั้นแยกย้ายนะครับเพราะว่า
ตำรวจก็พยายามที่จะ
อ้างว่าเป็นเรื่องกรณี
ไปกระชับพื้นที่สลายการชุมนุมเดินเดินอยู่ที่บริเวณฟุตบาทก็เดินไปพร้อมตำรวจอะพี่
การใช้กฎหมาย ที่ ว่า
เดินไปก็ไลฟ์ไปรายงานไปอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งก็มีเสียงดังตู้มขึ้นมา
ครับ
ปฏิกิริยาเราอะมันก็ตกใจอะเกิดอะไรขึ้นวะ พอหันไปดูไอ้ตู้มนั้นน่ะจริงๆแล้วอะคือเฉียดขาไปนิดเดียวคือแบบส้นเท้านิดเดียวมากเพราะว่าเห็นกับตาเลยจังหวะลงแล้วมันแตก ตอนพิสูจน์หลักฐานเขามาคุยกับผมเนี่ยเขายังพูดอยู่เลยว่าโชคดีมากที่ไม่เข้าตาเพราะว่าพอผมไปดู
นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีวัตถุคล้าย
เขาเรียกอะไร สะเก็ดมันอะการกระจายของมันอะโหพี่มันค่อนข้างเป็นวงกว้างมาก
ระเบิดนะครับที่เป็นเสียงดัง ขึ้น ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เดินเข้ามาที่บริเวณลานจอด
สามสิบสี่สิบจุดได้ ตอนนั้นก็มีมีมวลชนแหละมาช่วยก่อนก็บอกเฮ้ยพี่พี่หลบก่อนระเบิดมีโดนระเบิดผมก็วิ่งหนีเข้าไปที่ ข้างๆของตึกจามจุรีตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บนะพี่ รู้สึกแต่ว่ามันอื้อๆแล้วรู้สึกว่ากูโดนระเบิดอีกแล้ว อะไรเงี้ยก็เลยวิ่งหลบไปก่อนก็ได้ น้องๆนักข่าวมาช่วยน้องเขาก็บอกเฮ้ยพี่เอกหลบมาทางนี้หลบมาก่อนหลบมาก่อนจนกระทั่งพอหลบไปได้สักพักก็ยังรายงานอยู่นะเราเริ่มแสบแล้วถือกล้องถืออะไรไลฟ์ไม่ได้แล้วก็ปรากฏว่ามีประชาชนนั่นแหละมาช่วยถือให้อ่ะบอกพี่เดี๋ยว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 ผมช่วยถือถือกล้องให้ก่อนเขาก็รายงานข่าวแทนเราด้วยนะ
อันนี้ช่องอะไร THE STANDARD ป๊อกกี้กำลังถือการรายงานให้น้องเขามีการปกป้องให้นะคะ
เรา
ขอบคุณทางด้านนักข่าวท่านนี้จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆ ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ย สื่อมวลชนโดนระเบิดนะคะตอนนี้ ดิฉันถือกล้องแทนคุณเอกค่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถ่ายเราใช่ไหมสักพักหนึ่งเราก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอากล้องกลับมาเนาะแล้วเราก็ ตัดจบที่การรายงานข่าวแล้วก็เลยไปรักษาเหมือนกับไปปฐมพยาบาลนะครับก็ปรากฏว่าพอเปิดมาก็มันเป็นรอยเหมือน บุหรี่จี้อ่ะ มันแสบๆร้อนๆพองๆบุหรี่จี้เพราะสะเก็ดมันโดน ก็ทะลุกางเกงเข้าไป เป็นจ้ำๆเป็นจ้ำๆวันนั้นก็ยังอยู่รายงานข่าวต่อ
หน้าห้างจามจุรีสแควร์นะครับซึ่ง
มี
ก่อนหน้านี้ก็มีวัตถุ
เสียงดังคล้ายวัตถุระเบิดนะครับแล้วก็ผมก็วิ่งหลบไปแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาเก็บกู้พยานหลักฐานพอผมมาดูเนี่ยก็
ก็มีพี่สื่อมวลชนหลายคนแล้วก็ทั้งกองบก.ของตัวเองเนี่ยก็โทรมาบอกให้ออกจากพื้นที่ดีกว่า
ก็เริ่มเรียกว่ามีลักษณะของการกระจายตัว เยอะพอสมควร
เราก็ดูสถานการณ์สักพักหนึ่งเพราะเรายังมีทีมเหลืออยู่เราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะเป็นรุ่นน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกอ่ะโอเคสักพักหนึ่งเราก็ขยับขยายออกไปการชุมนุมก็เริ่มยุติลง ก็ตกใจพี่สองครั้ง <laughs> เป็นประสบการณ์ที่คิดว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นหรอกมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเออสามารถพูดได้อย่างภาคภูมิใจหรอกไอ้ที่ผมสะท้อนให้ฟังก็คือการชุมนุมมันก็ควรจะ ก็ควรจะเป็นเรื่องของ สิทธิเสรีภาพอันนี้ต้องยืนยันแบบนี้ก่อนว่าประชาชนออกมาเรียกร้องหรือประชาชนใช้เสรีภาพในการ ที่จะ ทวงถามตั้งคำถามถึง สิ่งที่รัฐทำในฐานะที่รัฐก็รับมอบ อานัตอะไรบางอย่างจากประชาชนไปในฐานะที่เป็นผู้แทนเขาด้วยผ่านทั้งการเลือกตั้ง ผ่านทั้งการที่เราจ่ายภาษีเพื่อไปให้เขาเป็น งบประมาณในการบริหารต่างๆอันเนี้ยประชาชนตั้งคำถามประชาชนเคลื่อนไหวประชาชนต้องการรู้ความจริงต้องการให้แก้ไขปัญหาสิทธิเสรีภาพเหล่านี้มันก็มีรองรับไว้ในหลายมุมทั้งมุมกฎหมายทั้งมุมการเมือง อีกมุมหนึ่งสื่อมวลชนเองก็ควรได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคนกลางที่นำเสนอ ได้ทุกแง่มุมนำเสนอได้ทุกฝั่งทุกฝ่ายเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ในสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้งอย่างน้อยสื่อก็ควรได้เป็นพื้นที่ในการที่ เคลียร์ความขัดแย้งหรือเคลียร์อะไรที่มัน มันมันไม่ได้มีความชัดเจนอยู่ณเวลานั้นแต่ว่าโอเคว่าเราจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนขนาดไหนก็ประชาชนก็คงต้องเป็นคนตัดสินตัดสินเรา กับอีกอันหนึ่งก็คือ ผมคิดว่าพื้นที่ของสื่อหรือพื้นที่การทำงานทั้งหมดเนี่ยเรารับใช้สันติภาพ รับใช้ การทางออกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะ ออกด้วยความรุนแรงหรอ มันควรจะออกด้วยการพูดคุยไหมหรือว่าชวนกันมาตั้งคำถามแบบไหนหรือสื่อสามารถที่จะช่วยในการหาทางออกหรือขับเคลื่อนประเด็นเหล่านี้ต่อไปยังไงทั้งประเด็นของผู้ชุมนุมประเด็นของทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเข้าเรียนจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าปีห้าหนึ่งตอนนั้นผมเข้าไปที่คณะแพทย์เหมือนกับเราก็เปลี่ยนคณะ จากหมอคนก็มาเป็นหมอความก็มาเรียนจริงจังเลยก็คือนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ปี สองห้าห้าสอง ถ้ามองเรื่องกิจกรรมนักศึกษากับเรื่องสื่อ สมมติปีห้าสิบหรือว่า ช่วงที่ผมยังเรียนอยู่หรือย้อนกลับไปนิดนึงเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะพึ่งพาสื่อหลัก แต่เวลานั้นน่ะสื่อโซเชียลมีเดียมันเหมือนเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการ พี อาร์ ก็จริง แต่มันยังไม่ได้บูมขนาดว่าเป็น ช่องทางหลักเหมือนยุคนี้ยุคนี้ไม่ว่าจะ Clubhouse ไม่ว่าจะ Twitter Facebook Instagram หรือแม้แต่ Telegram Discord โอ้โหเยอะมาก เป็นเครื่องมือสื่อสารเป็นเครื่องมือส่งข่าวเป็นเครื่องมือบอกเล่า แล้วเรียลไทม์ได้ด้วยทั้งไลฟ์ทั้งเปิด Clubhouse ในม็อบอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคสมัย ที่ผม เริ่มเริ่มในการแบบ ทำกิจกรรมนักศึกษาเนี่ยมันน้อยมากกับเรื่องพวกนี้พี่ มันน้อยมากเรายังต้องทำโปสเตอร์อยู่เลยทุกวันนี้ก็มีโปสเตอร์นะแต่เป็นโปสเตอร์ที่ส่งต่อกันในออนไลน์ใช่ไหมแต่สมัยเราทำโปสเตอร์ขึ้นมาเอาไปแปะที่ไหนวะส่งไปที่ไหนดีหรือส่งอีเมลได้ยังไงส่งหมายเชิญได้ยังไงเมื่อก่อนต้องมีหมายอย่างเงี้ย ก็มันมีพลวัตของการเคลื่อนตัวของเทคโนโลยีหรือสภาพสังคมที่ทำให้การเคลื่อนไหวของนักเรียนหรือการเคลื่อนไหวของนักศึกษาการเคลื่อนไหวของนักกิจกรรมก็มี movement ที่กว้างขึ้นนะครับ โอ้ จริงๆต้องบอกว่าชีวิตอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นนักข่าวนะครับ <laughs> ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะจะทำอาชีพข่าว เพราะคิดว่าอาชีพนี้ยาก แล้วก็เป็นอาชีพที่ตั้งอยู่บน ความคาดหวังของผู้คนความน่าเชื่อถืออะไรเยอะมากในมุมมองเราที่มอง จากประชาชนตอนที่เรายังไม่ได้เป็นผู้สื่อข่าวครับ มันเป็นอาชีพที่เราแค่คิดว่าเป็น หนึ่งในความฝันของเราเฉยๆ จากนักกิจกรรมเวลานั้นเราอาจจะอินกับหลายเรื่องเราอาจจะมีจุดยืนกับหลายเรื่องเราอาจจะมองเห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านเลนของความเป็นนักเคลื่อนไหวผ่านเลนของนักศึกษาผ่านเลนของประชาชนคนหนึ่งที่เอ้ยทำไมรัฐถึงทำแบบนี้ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงทำแบบนี้เราตั้งคำถามไงพี่ถามว่าเราพยายามหาคำตอบไหมเราก็พยายามหาคำตอบแต่คำตอบที่เราได้มันก็คือคำตอบในมุม การเป็นประชาชนใช่ไหมการเป็นนักศึกษาแต่พอเรา หันเหบทบาทแล้วตั้งใจกับการทำงานในวิชาชีพสื่อมันก็มีหลายเรื่องที่เราต้องตระหนัก แล้วก็รายละเอียดมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะมากขึ้น ผมไม่สามารถใช้ความรู้สึกในการ judge ได้ทันที มันก็จะเกิดกระบวนการ logic ขึ้นมาในการทำงานว่าเอ้ยมันมันตั้งคำถามสงสัยนะต้องหาคำตอบหาความจริงยังไงเราเข้าถึงแหล่งข่าวได้นี่ในเชิงสังคมเนี่ยเรามี ช่องทางและมีโอกาสมากกว่าประชาชนในการที่จะหาความจริงในการที่จะเข้าถึงแหล่งข่าวเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเปลี่ยนวิธีการคิดหรือมุมมองในเชิงการหาความจริงด้วยแหละผมผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าตอนที่เป็นประชาชนทั่วไปอ่ะ มันก็คือเหมือนกับอ่านข่าวใช่ไหมหรืออยู่กับสถานการณ์มันก็คิดได้เลยอ่ะ judge ได้เลย เพราะจุดยืนเรามันแบบตรงๆกับเรื่องนั้นใช่ไหมแต่พอมาเป็นสื่อก็มีความต้องระวังว่า ไอ้วิธีคิดหรือจุดยืนตัวเองหรือ opinion ของตัวเองเนี่ยต้องเก็บให้มากที่สุดแล้วอยู่กับความจริงอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่กับสิ่งที่เกิดแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องสร้างความสมดุลให้กับข่าวเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายอย่างเงี้ยพอสวมบทบาทเป็นสื่อเนี่ยมันต้องมีความอดทนที่จะ รับฟัง อดทนต่อข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายแล้วก็นำเสนออย่างตรงไปตรงมาให้มากที่สุดนะพี่ มันมันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนชีวิตเรานะ หนึ่งมันมันไม่ใช่แค่การรับผิดชอบกับตัวเองหรือรู้สึกกับตัวเองอย่างเดียวแล้วอ่ะ
กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน
มันคือการรับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อวิชาชีพงานที่ทำรับผิดชอบต่อองค์กรด้วย
บริเวณจุดนี้นะครับ
แล้วในขณะเดียวกันก็คือมันคือการรับผิดชอบต่อชีวิตผู้คนอ่ะ การที่เราแบบนำเสนออะไรออกไปมันอาจจะมีผลกระทบอะไรกับเขาเพราะฉะนั้น
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะอยู่ตรง
มันต้องยืนอยู่บนความจริงข้อเท็จจริง ต้องย้อนคิดอยู่ตลอดว่าการทำหน้าที่ของเราเนี่ยมันตอบสนองต่อสังคม เราพูดง่ายๆคือรับใช้ความจริง ได้เท่าที่สังคมคาดหวังหรือเปล่า หรือทำหน้าที่ได้อย่างที่สังคมคาดหวังไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีการเกิดขึ้นและล้มหายตายจากไปของสื่ออยู่จำนวนมากแล้วมันมี ภาวะการ disrupt การทำงานของสื่อทั้งในเชิงโซเชียลมีเดียทั้งใน รูปแบบอื่นๆที่เขาสามารถเข้าถึงได้รวดเร็วแล้วว่าน่าเชื่อถือ คือถ้าวันหนึ่งคนไม่เชื่อถือสื่อเนี่ยผมก็ก็อันตราย แต่ผมก็คิดว่ามันก็ต้องย้อนกลับมาว่าเราทำหน้าที่ได้ อย่างที่เขาคาดหวังหรือเปล่า
ครับผม เอกธนกร วงษ์ปัญญา content creator ของ The Standard ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับ